โป้โยคีเพย์บอย สุดปลื้มพิธา โป้โยคีเพย์บอย เจ้าของเพลงคืนนี้ขอหอม รู้สึกดีใจและปลื้มใจที่ ทิมพิธาเลือกเพลง ของตนเองนั้นมาร้อง ผ่านรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของสรยุทธสุทัศนจินดา ทางช่องสาม โดยทิมพิธานั้น ได้ร้องเพลงและเล่นกีตาร์ในเพลงคืนนี้ขอหอมของโป๊ปโยคีเพย์บอย เพื่อมอบให้กับน้องพี่พิมพ์ลูกสาว โดยโป้โยคีเพย์บอยก็รู้สึก ชอบเพลงนี้เหมือนกัน ทำให้นึกถึงลูกสาว ทั้งขอบคุณและเป็นเกียรติมากๆ และขอให้เครดิตกับเจ้าของทำนองเพลงนี้ด้วย ของมงคลเพื่อนผมเอง และสุดปลื้มกับว่าที่ผู้นำของเรา เก่งรอบด้านจริงๆ